선수 속공을 쓰고 있었어요.
박사는 백토스 양수민 살려냈고 어마 강타
วอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลีใต้ปีนี้กำลังดำเนินไปเรื่อยๆ แต่เนื่องด้วยค่อนข้างที่จะมีเกมการแข่งขันยาวนานพอสมควร จึงมีเหตุการณ์หลายอย่างเกิดขึ้น ถึงแม้ว่าบางครั้งจะพบกับชัยชนะ บางครั้งจะพบกับการพ่ายแพ้ และทุกครั้งก็จะต้องพบกับความกดดัน ซึ่งมันก็มีปัจจัยสำคัญอยู่หลายอย่าง ที่ใครๆก็ว่ามันคือลูกกลมๆ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ซึ่งสาววอลเลย์บอลไทยในลีกเกาหลี ทุกคนพิสูจน์แล้วว่า พวกเขามีบทบาทสำคัญหลายอย่าง ถึงแม้ว่าบางทีอาจจะถูกใจโค้ชแต่บางทีที่ทีมแพ้ก็เลยไม่ถูกใจโค้ชแต่ว่าทั้ง3คนนักกีฬาสาวไทย ทุกคนก็ได้แสดงฝีมือกันเต็มที่ จนได้รางวัล MVP กันจนครบ และมีสิ่งหนึ่งที่สาวไทยเรามีของดีอวดเพื่อนสาวเกาหลีมาโดยตลอดก็คือ พวงมาลัยน้ำใจจากแฟนคลับข้างสนาม ก็แบบว่านี่มันไม่ใช่รายการร้องเพลงลูกทุ่งนะครับ แต่มันเป็นการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลนะแฟนๆก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับนักวอลเลย์บอลบ้านเรานะครับ เห็นแล้วก็ยินดีกับสาวๆของเรา แต่สำหรับแฟนๆทางบ้านก็ยังคอยส่งกำลังใจเชียร์กันไม่ขาดหายไปไหนเช่นกันครับ